ก็เป็นแผงค้า ที่ชาวบ้านเอาของมาขายกันนะครับ ซึ่งราคาถูก หาที่กรุงเทพไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นขนมตะโก้ ชิ้นละ5 บาทถูกที่สุดในโลก และก็อร่อยด้วย ของไทยแท้คนทำอายุ มาก ตะโก้4 ชิ้นนะ
ตะโก้กับแปะปูน ขอบคุณค่ะ
4 ชิ้น20 บาท ถูกถูก หวานหวานด้วย ก็เป็นพืชผักผลไม้ ของจังหวัดราชบุรีครับ พ่อค้าแม่ขายอายุไม่น้อยครับ เพราะว่ามาชมรมผู้สูงอายุก็จะมีแต่ผู้สูงอายุครับ บรรยากาศคึกคักครับถึงเป็นช่วงเช้าประมาณ8 โมงเช้า8 โมงเศษๆเองครับ ผู้สูงอายุก็จะมากันแต่เช้า มาตรวจ ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน ชั่งน้ำหนักแล้วก็ไปวัดความดันกัน เสร็จแล้วก็ นั่งรอที่จะ ค่าสมาชิก อันนี้ก็รวมๆสมาชิกเป็นร้อยครับ รวมๆอายุทั้งศาลานี้ก็ประมาณ เป็นหมื่นปีครับ